โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับ ที่จริงก็เลยมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละ ผมก็ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่าสอนติดตั้งนะครับ Ran Juno ที่ผมได้ทำการแนะนำเซิร์ฟไปนะครับ ก็ที่จริงการติดตั้งมันก็ไม่มีอะไรยากหรอกครับ แต่บางคนเขาทำไม่เป็นนะครับ อ่าเขาก็อยากให้ผมแบบสอนติดตั้งหน่อยสอนโหลดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนใครที่ติดตั้งเป็นแล้วทำเป็นแล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับเราเข้าไปที่เว็บของเกมก่อนนะครับสำหรับใครที่หาเว็บเกมไม่เจอนะครับ ก็ดูที่ใต้ลิงก์ได้นะครับ อ่า ผมก็จะลงไว้ลงลิงก์ไว้เสมอนะครับ คลิปที่เกี่ยวกับอ่าแลนเซิร์ฟนี้นะอ่าอย่างเช่นนี่ผมจะให้ดูนะครับ เรากดแค่แสดงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ลองหาผมจะพิมพ์บอกไปนะครับ อันนี้เว็บเกมนะครับ โอเค เราก็เข้ามา โอเค หลังจากนั้นนะครับไปที่ดาวน์โหลดนะครับ
สวัสดีครับ ผมจี้ครับ วันนี้อยู่กับเกม
โอเคอันนี้
Ran On
คลิปเขาปล่อยไว้ก่อน <laughs> โอเคนะครับ เราเลือกอันไหนก็ได้นะครับ มันเหมือนกันนะครับ เขาแค่สำรองไว้เฉยๆนะ ผมก็จะเลือกอันแรกเลยนะครับ กดดาวน์โหลดตรงสีเขียวๆนี้นะครับ ดาวน์โหลดต่อไป รอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ใช้เวลาไม่มากหรอกครับ เกมมันเก่าแล้วนะครับ ไฟล์น้อยสำหรับเน็ตความเร็วปัจจุบันก็น่าจะไม่นานนะครับ ใครที่ใช้เน็ตมือถืออะไรก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้นิดนึงนะครับ โอเค เสร็จละ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องรู้นะครับว่าเราโหลดแล้วมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้คอมผมก็จะอยู่ที่นี่แหละนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราอ่ะกดติดตั้งได้เลยมั้งอันนี้ แต่ผมขอดูก่อนเป็นไฟล์อะไร อ่า ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้กดนี่นะครับ more info นะครับ แล้วก็กดต่อไปได้เลย เลือกนะครับ เลือกอ่าไดที่เราจะลงเกมนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ไม่ได้กำหนดว่า ใครใช้เอ่อใครจะลงอันไหนหรือว่าต้องลงได้นั้นในนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะจัด อ่า อย่างผมผมจะลงไว้ได F นะครับ ผมก็อ่ะเพื่อความแบบเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อย ผมก็จะผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค พิมพ์ไว้แค่ ran นะครับผม ได F เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ this พี ซี เมื่อกี้ผมลงมาได้ F ใช่ไหม แล้วก็ ran นี่โฟลเดอร์ ran ผมอยู่นี่ก็โอเคไปนะครับ แล้วก็กดนี่ไปเลย ติดตั้งก็ใช้เวลามันติดตั้งรอสักครู่นะครับ ไม่นานนะครับ ไม่นาน ที่จริงเกมนี้ก็สเปคก็ไม่สูงนะครับสำหรับใครที่สอบถามกันมานะครับ ว่าใช้สเปคเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แน่นอนว่าคอมรุ่นเก่าๆก็เล่นได้สบายนะครับ เกมมันเก่าละ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอมัน ติดตั้งให้เสร็จนะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ ในอ่าในกรณีที่มันไม่มีตัวเข้าเกมขึ้นมาหน้าจอนะครับ ให้เรากลับไปที่ ได้ที่เราลงเมื่อกี้นะครับ อ่าผมลงไว้นี้ใช่ไหมนี่มีมาขึ้นมาแล้ว Ran Juno Classic นะครับ นี่นะครับให้เราไป นี่นะครับ อ่าไฟล์ไฟล์เข้าเกมที่ชื่อว่า Launcher นะครับ อ่านถูกป่าวะ ถ้าอยากให้มันไปขึ้นหน้าจอ ให้คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ send to นะครับ แล้วก็ไปที่ desktop นี่ครับ หรือใครจะคลิกเข้าจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่มันคลิกเข้าไปเลย อ่า อันนี้ผมเอาขึ้นมาแล้ว มันก็จะมีขึ้นมาหน้าจอละ แค่นี้แหละครับ ง่ายๆครับ อ่า โหลดแพทโหลดอะไรก็ลองดูว่าเล่นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูเลย finish ไป นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เล่นได้ปกตินะครับ เข้าเกมได้ปกติ โอ้ยคนเยอะเนี่ย เซิร์ฟปานกลางแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เข้าเล่นนาน ผมไม่มีเวลาเล่นเลยครับ โอเค เดี๋ยวลองก่อนจำรหัสได้ไหมเนี่ย ใช่ป่าวะ <laughs> เฮ้ย ถูกว่ะ นี่ไงเวลยี่สิบยังไม่ได้เล่นเลยครับ ตั้งแต่ทำคลิปที่แล้วไป ก็เป็นอันว่า ถ้าทำตามวิธีผมก็น่าจะเล่นได้แน่นอนนะครับ เล่นได้ชัวร์ๆสำหรับใครที่ทำตามผมแล้วยังเล่นไม่ได้ก็ลองทักเพจเขาไปนะครับ เพจของแลนนะครับ ก็ให้เขาดูให้ว่าติดปัญหาตรงนี้อะไรยังไงนะครับ อ่า อันนี้คุณนามินะครับ ถ้าใครอยากมือใหม่ที่เข้ามาเล่นอยากเติมถูกก็ ลองไปคุยกับเขาได้นะครับ เขาก็จะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ จากของราคาที่เติมอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้สำหรับการสอนติดตั้งแลนเซิร์ฟจูโน่นะครับ ก็มีคนขอมานะครับ คนที่ติดตั้งเป็นแล้วก็ไม่ต้องโอ้โหพี่แค่ติดตั้งเกมอะไรอย่างนี้ บางคนเขาไม่เป็นนะครับ เขาก็อยากจะให้เราทำให้ดูนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ ก็ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีทุนหน่อยก็ Super Thanks มาได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังอีกทีด้วยนะครับ สวัสดีครับ